คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์กันอีกครั้งครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นวันจันทร์ครับแต่โปรแกรมหนาแน่นกันเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเวทีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษหรือลีกรองต่างๆนะครับจะลงทำการแข่งขันแบบจุใจให้เราได้เลือกติดตามเชียร์เดี๋ยววันนี้จัดสองตัวชัวร์หน้าช่องกับแจ็คบอลเดย์กันเช่นเคยครับแต่ก่อนอื่นเลยครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกๆท่านนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยครับก็ต้องชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ฟอร์มแรงดีไม่มีแผ่วจริงๆครับนำม้วนเดียวจบเลยก็ว่าได้นะครับไม่เป็นไรครับฤดูกาลหน้าก็มาสู้กันใหม่ครับเดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะฟังบทวิเคราะห์บอลครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยแต่ถ้าใครที่ชอบการลุยตลาดสดของแจ็คบอลเดย์ครับผลงานของแจ็คบอลเดย์ก็เป็นที่ประจักษ์ครับว่าเรื่องตลาดสดเนี่ยเป็น number one ของวงการตลาดสดจริงๆครับโอกาสเข้ามากกว่าไม่หลุดใครที่อยู่ในครอบครัวของเราครับเรียกได้ว่าโอกาสชนะเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผลงานเนี่ยสามารถขอดูได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์หรือ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ครับใครที่อยู่นะครับรับรองสุดประทับใจกันแน่นอนครับเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันที่คู่แรกในเวทีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างลีดเจอกับบริสตอลซิตี้ลีดนะครับตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้การันตีในการคว้าแชมป์เวทีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเพราะว่าคะแนนอันดับสองอย่างเบอร์ลี่เนี่ยคะแนนเท่ากัน แต่ประตูได้เสียของลีดนั้นดูดีกว่าครับลีดเท่านั้นนะครับถ้าอยากขึ้นชั้นแบบเต็มภาคภูมิใจสมศักดิ์ศรีแชมป์เวทีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวันนี้จะต้องเก็บสามคะแนนกับบริสตอลซิตี้ให้ได้ซึ่งวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างลีดแบกน้ำหนักมาแค่หนึ่งปอนด์เท่านั้นแต่ผมก็มองดูนะครับมองว่าลีดคงจะไม่มีปัญหาเพราะเวลายามเล่นในบ้านไว้ใจได้นัดที่ผ่านมาครับเพิ่งโชว์ฟอร์มสลับเนี่ยถล่มไปถึงหกประตูต่อศูนย์ซึ่งวันนี้นะครับลีดไม่มีทางเลือกถ้าอยากคว้าแชมป์ต้องเก็บสามคะแนนซึ่งการบังคับแบบนี้นะครับจะส่งผลให้ลีดนะครับจะเน้นเต็มที่กับนัดนี้บอกได้เลยว่าถ้าลูกแรกมาไวลูกสองลูกสามตามมากันแน่นอนครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเราเลือกคู่เวโรน่าเจอกับกายาลีคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีกันมากๆนะครับเพราะว่าสถิติเจอกันมาห้าครั้งหลังสุดเนี่ยเสมอถึงสามครั้งแล้วก็ชนะคนละหนึ่งครั้งเท่านั้นส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีทั้งคู่ครับเจ้าบ้านเวโรน่าเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยสามารถชนะเพียงนัดเดียวนอกนั้นครับมีแต่แพ้กับเสมอส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างกายาลีนะครับห้านัดหลังสุดก็เช่นกันครับแพ้ไปถึงสามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแต่การที่พ่ายแพ้เนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่ากายาลีเนี่ยเจอของแข็งอย่างโรม่าอินเตอร์เจอแต่ทีมหัวตารางครับจึงทำให้สู้ไม่ได้แต่เวลาเจอกับทีมเกรดบอลเดียวกันเนี่ยมักจะไม่แพ้แล้ววันนี้เจ้าบ้านอย่างเวโรน่าครับแบกมาน้ำหนักที่ปอปาตากลมซึ่งผมมองว่าสถิติที่เจอกันมาเนี่ยส่วนใหญ่มักออกไปทางเสมอไม่ชนะกันไม่ค่อยขาดวันนี้นะครับขอเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างกายาลี่บีดี จมูกปลาไม่แพ้อย่างแน่นอน สอง ตัวชัวร์วันนี้ที่เลือกเชียร์ครับ ให้ไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดและกาญารี่ จะสร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลทูเดย์กันแน่นอน แต่ถ้าใครบอกว่า สอง ตัวชัวร์หน้าช่องไม่จุใจอยากได้เพิ่มเติมครับ ก็ปัดขวาเข้ามาได้เลยครับ เข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมบอกได้เลยว่าใครที่อยู่ในครอบครัวของเราสุดประทับใจกันทุกวันกันแน่นอนครับให้ทุกระบบจบที่แจ็คบาบอลบอลทูเดย์ไร